กรุงเกษมหน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์ ข้างหน้าตัดกับถนนพระพาชัยซ้ายไปถนนเสือป่าตัดกับถนนมหาชัยเลี้ยวซ้ายไปเจริญกรุงเลี้ยวขวาไปบำรุงเมืองแยกสำราญราษฎร์ครับ ด้านซ้ายมือวัดเทพธิดารามข้างหน้าเป็นถนนราชดำเนินกลาง ข้างหน้าเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้านซ้ายมือข้างหน้าเป็นสนามหลวงครับชิดขวาขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า เข้าสู่ถนน บรมราชชนนีเบี่ยงออกซ้ายสวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนกรุงเกษมหน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์ แขวงเทพศิรินทร์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ โดยใช้ถนนหลวงข้างหน้าครับไปต่อด้วยถนนมหาชัยและไปต่อด้วยถนนราชดำเนินกลาง มุ่งหน้าขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีแล้วไปลงที่ตลิ่งชันครับ ข้างหน้าเลี้ยวขวาครับเดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกันเลี้ยวขวาครับ เข้าสู่ถนนหลวงมุ่งหน้าตรงยาวไปจนถึงถนนมหาชัยเลยครับ เดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับในกรุงเทพมหานคร ขับตรงยาวไปเลยครับตามถนนหลวงเส้นนี้ ด้านขวามือวัดเทพศิรินทร์ครับ ข้างหน้าตัดกับถนนพระพาชัยครับตรงไปเสือป่าเลี้ยวขวาไปบำรุงเมืองเลี้ยวซ้ายไปเจริญกรุงครับ เราขับตรงไปทางเสือป่าครับตรงยาวไปครับ ทางแยกตัดกับถนนพระพาชัยเราขับตรงไปครับ ตรงยาวไปเรื่อยๆ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปราชวงศ์เลี้ยวขวาบำรุงเมืองตรงไปวรจักรครับ เราขับตรงไปครับข้างหน้าทางแยก เลี้ยวซ้ายไปถนนเสือป่าครับไปราชวงศ์ ตรงไปวรจักรครับเราขับตรงไป ด้านซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลกลางครับ ซ้ายมือโรงพยาบาลกลาง เราขับตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับสี่แยกครับไปพระปกเกล้าเลี้ยวซ้ายไปแม้นศรีเลี้ยวขวาไปมหาชัยตรงไปครับเราขับตรงไปครับ แยกวรจักรตัดกับถนนวรจักรครับเราขับตรงไปครับ หน้าเป็นสามแยกตัดกับถนนมหาชัยเลี้ยวซ้ายไปเจริญกรุงเลี้ยวขวาไปบำรุงเมืองไป ถนนราชดำเนินกลางเลี้ยวขวาครับเราชิดขวาเลี้ยวขวาข้างหน้า ชิดขวาไปครับ เลี้ยวขวาข้างหน้า แยกเรือนจำ เลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนมหาชัยครับมุ่งหน้าตรงยาวไปจนถึงถนนราชดำเนินกลางเลยครับ ข้างหน้าแยกสำราญราษฎร์ครับ เราขับตรงยาวไปครับ แยกสำราญราษฎร์ ด้านซ้ายมือวัดเทพธิดารามครับซ้ายมือ ข้างหน้าด้านซ้ายมือวัด ราชนัดดารามครับซ้ายมือวัดราชนัดดาราม เราขับตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นถนนราชดำเนินกลางครับตรงไปบางลำพูเลี้ยวขวาไปสวนอัมพรเลี้ยวซ้ายไปพระปิ่นเกล้า ไปสนามหลวงไป วัดพระแก้วไป พระบรมมหาราชวังเลี้ยวซ้ายครับ ด้านขวามือเป็นป้อมมหากาฬด้านซ้ายมือเป็นลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ครับ เราเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำเนินกลางครับ ด้านซ้ายมือเป็นลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ครับซ้ายมือเราขับตรงยาวไปครับ ข้างหน้าเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับเป็นวงเวียน เราขับตรงไปครับ ไปถนนดินสอไป ที่ว่าการกรุงเทพมหานครเลี้ยวซ้ายครับเราขับตรงไปครับ ตรงยาวไปไปใช้ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าชิดขวาไปครับ ไปสนามหลวงไปวัดพระแก้วไปพระบรมมหาราชวังชิดซ้ายไปครับเราชิดขวาไปไปใช้ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับชิดขวาไป เลี้ยวขวาข้างหน้า เลี้ยวขวาครับ ด้านซ้ายมือข้างหน้าเป็นสนามหลวงครับซ้ายมือ เราขับตรงไปขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ตอนนี้เข้าสู่ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วครับตรงขึ้นไป ไปขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งพระนครฝั่งนี้ครับไปฝั่งธนบุรี ขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ข้างหน้าแยกอรุณอมรินทร์ครับเลี้ยวซ้ายไปศิริราชตรงไปถนนจรัญสนิทวงศ์ ไป เซ็นทรัลปิ่นเกล้าตรงไปครับเลี้ยวขวาไปสะพานพระราม 8ไปแยกอรุณอมรินทร์ชิดซ้ายไปครับชิดขวาขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับเราชิดขวาขึ้นทางคู่ขนานครับเราชิดขวาไป ขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับเริ่มจากตรงนี้ไปสิ้นสุดที่ถนนพุทธมณฑลสาย 3ครับ มีทางลงตรง ไปทางตลิ่งชันไปถนนกาญจนาภิเษก แล้วก็ไปลงที่ถนนพุทธมณฑลสาย 3ครับเดี๋ยวเราจะลง ที่ตลิ่งชันครับทางลงข้างหน้าทางแรกครับตลิ่งชัน ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าซ้ายมือครับ เราขับตรงไป ไปตลิ่งชันชิดซ้ายเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าพุทธมณฑลตรงไปเราขับเบี่ยงซ้ายลงทางตลิ่งชันข้างหน้าครับ เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปวงเวียนใหญ่ไปถนนรัตนาธิเบศรไปถนนราชพฤกษ์ตรงไปครับ ใช้ถนนบรมราชชนนีเบี่ยงขวาข้างหน้าเดี๋ยวเราเบี่ยงขวาข้างหน้าครับ เบี่ยงขวาครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลข338ครับ ไปนครปฐมตรงไปครับไปเพชรบุรีราชบุรีไปภาคใต้ตรงไปครับ ไปพุทธมณฑลไปนครปฐมไปนครชัยศรีตรงไปครับไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งไปสถานีขนส่งสายใต้ใหม่เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า เราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เบี่ยงออกซ้าย เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี ถนนพุทธมณฑลสาย1สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ตรงไปครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึง เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ